ครับวันนี้บ้านค่ายยูไนเต็ดครับกลับมาเล่นในบ้านนัดแรกแล้วก็เก็บ3แต้มด้วยแต่ว่าเป็น3แต้มที่หืดพอสมควรนะครับวันนี้พี่นพมองเกมวันนี้ก่อนครับเป็นไงบ้าง
พี่ให้เกียรติพิษณุโลกนะครับเพราะอย่าลืมนะพิษณุโลกอันดับหนึ่งโซนเหนือ แล้วก็เขาได้3แต้มแมตช์ที่แล้วมา ซึ่งมันก็ยากแล้วเราก็ไปดับไปพลาดศรีสะเกษประเด็นก็คือว่าเราต้องเล่นเพื่อรัดกุมหน่อย แต่ว่าเรามีตัวแปรคือเราต้องได้3แต้ม มันก็เลยต้องแลกในครึ่งหลัง มันเป็นเกมที่ยากและเหนื่อยแต่ว่ามันก็ผ่านมาได้ด้วยคำว่าทีมเวิร์กและทีมสปิริต
3แต้มวันนี้มีคุณค่ามากน้อยแค่ไหนครับทีมครับ
มาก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 สำหรับทีมบ้านค่ายเป็นทีมเล็กๆทีมหนึ่งเป็นทีมขุนศึกพระเจ้าตากทีมหนึ่งแต่ว่า ได้จิตได้ใจหัวใจแฟนบอลด้วยต้องขอบคุณแฟนบอลคนที่ 12 แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุนทีม แล้วผมเชื่อว่าบ้านค่ายจะมีเซอร์ไพรส์อีก ครับผม
ในแมตช์หน้าครับพี่
ครับ
พูดถึงหน่อย
ในแมตช์หน้าที่จะไปเยือนแม่โจ้เป็นเกมที่ค่อนข้างยากเพราะต้องเดินทาง 12 ชั่วโมงนะครับเราจะต้องรัดกุมแล้วก็จะต้องไปเก็บคะแนนกลับมาให้ได้ ซึ่งเรายังอยู่ในเส้นทาง เพราะฉะนั้นการไปเล่นกับแม่โจ้ความหวังของผมคือ ต้องให้เก็บแม่โจ้คือต้องการแต้มกลับมานะครับ
ครับผมวันนี้นอกจากแฟนบอลแล้วผู้บริหารเป็นไงครับหลังจากที่เกมนี้แล้วคิดว่าเกมต่อไปการพูดคุยกันต่างๆ
ผู้บริหารทุกท่านแล้วก็รวมทั้ง WHA รวมทั้งทุกภาคส่วนให้การสนับสนุนดีมาก แล้วก็ support ก็อาจจะต้องเอารถไปล่วงหน้า 2 คืน เพื่อที่จะปรับสภาพอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เรื่องโบนัสเรื่องอะไรเขาก็จะพูดถึง ครับ
โอเคครับขอบคุณครับพี่ท็อป
ครับผม